Science จากมหิดลนานาชาตินะคะ แล้วก็ได้ทำงานเรื่องสายเนี้ยมาโดยตรง จริงๆแล้วถามว่า จบอันนี้แล้วไปทำงานโรงแรมได้ยังไงอ่าจริงๆก็เป็นความบังเอิญมากๆ ณ เวลานั้นนะคะ หลายๆบริษัท อาจจะยังไม่เห็นในเรื่องของอองค์กรที่เป็นเจ้าของที่เป็นคนไทย แต่ตอนนั้นเนี่ยบริษัทบริษัทที่อาจารย์ไปทำงานเองเป็นบริษัทต่างชาติ owner เป็นคนอังกฤษซึ่งซึ่งท่านทั้งสองเนี่ยเขาก็แบบ keen เรื่องของสิ่งแวดล้อมมากๆ แล้วเวลานั้นเองเขาก็ต้องการนักสิ่งแวดล้อมอะค่ะ เข้าไปทำงานด้วย ตอนนั้นเองก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปทำงานโรงแรม ตั้งใจจริงๆอยากอยากทำงานในสาย ยู เอ็น มากกว่านะคะ แต่ก็เอาลองดูนะคะ อยากอยากลองรู้เหมือนกันว่าจะทำจริงหรือเปล่านะคะ ทำไปทำมาก็ เกือบสิบปีอะค่ะ <laughs> ทำไปทำมานะคะ แล้วก็ต้อง อยากจะมาเล่าความรู้สึกให้ฟังว่าตั้งแต่ตอนนั้นที่ทำ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือ ไม่มีใครเข้าใจอะค่ะ ว่าว่า CSR คืออะไร ทุกคนงง แม้กระทั่ง จี เอ็ม อะค่ะ เจ้านายเราเองเนาะที่ เขาก็ได้รับมอบหมายมาอีกที เขาก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็ณเวลานั้นเนี่ยที่ เราก็ค่อนข้างไฟแรงมากๆเลย มีความรู้ อยากจะทำนู่นทำนี่ อยากจะปรับเปลี่ยน แต่ทำไมคะ คน เนาะพนักงานนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อะไรนะผู้บริหาร ที่เขา โอ้ยมีตำแหน่งหน้าที่เยอะมากเลยนะคะ เขาก็ทำหน้าที่ของเขาอยู่ ทำไม ทำไมเขาต้องทำนะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะเห็น เนาะที่เห็นผ่านๆมานะคะ ในเรื่องของการบริจาค อ่า แล้วก็ทำไมทุกคนก็จะบอกว่า องค์กรนี้ได้ทำงานเรื่อง CSR จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เนาะ การที่เรา ได้ให้มันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่เราให้ไปแล้วอะค่ะ มันเกิดความยั่งยืนกับคนที่รับหรือเปล่า อืม ให้เงินไปแล้วแล้วเขาไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงมันก็เป็นความรับผิดชอบของคนให้เงินด้วยนะ ถูกไหมคะ แต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยเขาก็มองว่าการให้เงินมันก็ง่ายนะคะ ให้แล้วจบไปถ่ายรูปเนาะ ก็ง่ายดีนะคะ ทำไมเราต้องทำอะไรที่มัน ลึก เขาเรียกว่าลึกลงไปหรือซับซ้อนลงไป อะไรที่มันต้องต้องใช้ effort ที่มันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนตอนนั้นไม่เข้าใจ แล้วก็ หลายๆครั้งอะค่ะ ในเรื่องของ การทำงานเรื่อง CSR ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ การบริหารจัดการเอง หรือว่าในด้านของ สิ่งแวดล้อมหรือชุมชนนะคะ มันคงไม่ใช่หน้าที่ของทุกท่านที่อยู่ที่นี้คนเดียว จริงไหมคะ เนาะ มันเป็นหน้าที่ของทุกคนเลยในในองค์กรนะคะ ตั้งแต่ ผู้บริหารลงมาเลยจนถึงพนักงานทุกคน ทุกคนต้องแบบมีบทบาทแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งณเวลานั้นเขาก็ ทำไมฉันต้องต้องทำอะไรเพิ่มด้วยในเมื่อเขาคิดว่าอ่าฉันก็ทำหน้าที่ของฉันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะ อืมฉันไม่ว่างอย่างเงี้ยค่ะอ่านะคะ หรือไม่ก็ อ่าทำไมคนอื่นเขาไม่เห็นทำเลย เนี่ยโรงงานข้างๆไม่ไม่เห็นทำเลยนะคะ หรือเนี่ยบริษัทนี้เขาก็ใหญ่นะเขาก็ไม่เห็นทำเลยทำไมเราจะต้องทำคำถามแบบนี้ค่ะ อาอาจารย์เชื่อว่าบางทีทุกท่านก็อาจจะ เคยเจอถูกไหมหรือบางท่านอาจจะเริ่มดำเนินงานเรื่องนี้มาแล้ว อาจจะได้เจอเป็นอุปสรรคต่างๆ ซึ่งบอกเลยว่า ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คงไม่สามารถที่จะ สร้างหรือทำอ่ะให้เสร็จภายในเพียงแค่แค่วันเดียวนะคะ อย่างที่เขาบอกว่ากรุงโรมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนะ แต่มันมีวันแรกอะค่ะ อ่ามันมีวันแรกเนาะมันมีจุดเริ่มต้น ดังนั้น วันนี้ค่ะเอ่อก็พอได้ทราบถึงความคาดหวังของทุกท่านแล้วอ่าวันนี้ก็ตั้งใจเต็มที่เลยนะคะ กับเนื้อหาที่บอกเลยว่าเนื้อหาแน่นมาก เนื้อหาแน่นมาก แต่ว่าก็จะพยายามที่จะ ให้ให้ได้รายละเอียดให้ได้มากที่สุดเนาะเพราะว่าทุกท่านจะได้เอากลับไปทำปฏิบัติได้ แล้วก็ ในระหว่างนี้ค่ะ ถ้าสงสัยอยากจะถามอะไรถามได้หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติม เพราะว่าในตัว handout ที่ให้อะค่ะ ก็จะเป็นบางส่วนแต่ว่าในนี้รายละเอียดก็จะมีมากกว่า เดี๋ยวถ้าท่านไหนอยากได้ข้อมูลอะไรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้เป็น พี ดี เอฟ แล้วกันเนาะเพราะว่าไฟล์มันค่อนข้างหนักค่ะนะคะ